อีกหนึ่งเรื่องราวที่ถือว่าเป็นเรื่องราวน่ายินดีนะครับกับใครที่ใช้ก๊าซหุงต้มก๊าซหุงต้มอยู่แบบครัวเรือนอะไรอย่างงี้นะครับเรื่องนี้นะครับนี่ท่านนี้นะครับขาประจำของเรานะครับที่จะใช่มาช่วยเรื่องของค่าครองชีพนะครับ
อืม คุณพีระพันธุ์
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับท่านพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคนะครับก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือว่าเขามีชื่อย่อคุ้นๆกันนั่นก็คือกบง.นะครับเขาพิจารณาทบทวนกำหนดราคาก๊าซปิโตรเลียมเหลวหรือว่าที่เราแบบรู้จักกันเลยนะเป็นภาษาง่ายๆ
ค่ะ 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 จ้ะ
LPG นี่แหละทุกคน
ก๊าซหุงต้มมันล่ะ ใช่ไหมคะ
ก๊าซหุงต้มนี่แหละเขาบอกว่าที่ประชุมเขามีมติให้คงราคาขายส่งก๊าซ LPG หน้าโรงกลั่นนะครับอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
20 บาท 91 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับแต่ว่าเป็นราคาที่ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะ
ค่ะ อืม
ทีนี้เขาเพื่อกรอบเป้าหมายของเขาก็คือให้ราคาขายปลีก LPG เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 423 บาทต่อถังขนาด 15 กิโลกรัม ทีนี้เขาก็บอกว่านอกจากนี้ก็ยังมีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการการพิจารณาแนวทางกำหนดอายุสัญญารับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนในรูปแบบ non-film ด้วยนะครับเพื่อลดผลกระทบค่าไฟฟ้านอกจากเรื่องของก๊าซแล้วก๊าซหุงต้มแล้วเขาก็ยังดูแลเรื่องค่าไฟฟ้าด้วยนี่ทุกคน
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะครับเราก็จะได้ใช้ก๊าซหุงต้มในราคาไม่เกิน 423 บาทนะครับต่อถังขนาด 15 กิโลกรัมกันนะครับต่อไปอีก
ค่ะ
3 เดือนก็คือจนถึงจะเริ่มต้นนะครับตรึงราคาเนี้ยตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนก็คือสัปดาห์หน้าวันอังคาร 1 เมษายนไปสิ้นสุด 3 เดือนก็คือวันที่ 30 มิถุนายนนะครับอีก 3 เดือน
ค่ะ
นี่ก็เป็นข่าวดี
ข่าวดีมีสาระ
THE STATES TIMES เฟส ฮีลใจ ไทยแลนด์